สวัสดีครับ วันนี้นะครับเบนซ์แปดแปดนะครับเรามีรถดีๆมานำเสนอเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ที่เรามีรถมานำเสนอนะครับจะเป็น Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง อี นะครับ
Can't control, feel it in my bones. I'm coming for the, coming for the. I'm coming for the throne. I'm coming for the throne.
คันนี้จะเป็นจะเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ โอเคก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านนอกก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับ <coughs> ในส่วนของด้านนอกนะครับผม <coughs> ในส่วนของ Yaris คันนี้นะครับจะมีล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบสิบห้านะครับ นี่นะครับ ดูจากสภาพภายนอกนะครับถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ สำหรับ Yaris คันนี้นะครับจะเป็นรุ่น E นะครับ จะเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ สภาพสภาพโดยรวมนะครับน้องๆรถป้ายแดงเลยนะครับสำหรับคันนี้สำหรับ Yaris คันนี้นะครับในส่วนเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่น กิโลนะครับ Toyota Yaris คันนี้ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านนอกรอบคันก่อนนะครับ สำหรับ Toyota Yaris นี่นะครับ ถือว่าค่อนข้างใหม่นะครับสภาพนี้เทียบกับป้ายแดงอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะครับ เรามีการตรวจสอบสภาพจากขายดีนะครับมีมีใบประกาศมีใบรับรองให้เรียบร้อยนะครับว่ารถคันนี้ผ่านการตรวจสอบจากขายดีเรียบร้อยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ดูรถมือสองนะครับดูไม่เป็น ดูดูสภาพไม่เป็นนะครับ เรารับประกันให้นะครับ ในส่วนของ Yaris คันนี้นะครับเรารับประกันให้ก็คือไม่มีชนหนักนะครับไม่มีน้ำท่วมนะครับไม่แท้นะครับลูกค้าไม่สบายใจเราสามารถเอารถเข้าเช็คศูนย์ Toyota ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมในส่วนภายในรถของ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะครับถือว่าออปชั่นค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่า ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันนะครับรับโทรศัพท์ทางพวงมาลัยได้เลยนะครับ ในส่วนของเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเราสามารถ เปิดปิดเครื่องเสียงผ่านตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนอะไรนะครับมีโหมดให้เลือกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ในส่วนของภายในนะครับ ถือว่าดีไซน์ค่อนข้างสวยสวยงามมากนะครับ อุปกรณ์ค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Airbag เอ บี เอส นะครับ ในส่วน Yaris คันนี้นะครับ จะเป็น หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ จะเป็น Air Auto เรียบร้อยนะครับ คันนี้ มีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ มีระบบการลื่นการถลายหรือ วี เอส ซี มาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของรถคันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลนะครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ ลูกค้าไม่มั่นใจนี่เรามีใบรับประกันให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ประวัติเพิ่งเข้าศูนย์ล่าสุดนะครับ อยู่ อตอนเช็ค อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ปัจจุบันเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่น กิโลนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าได้สบายใจได้นะครับ ว่ารถของเราใหม่แท้แน่นอนนะครับ นี่นะครับ โอเคสำหรับ Yaris คันนี้นะครับ Airbag มี มี มีเยอะมากเลยนะครับ Airbag มีอยู่ประมาณแปดใบแปดใบนะครับสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะครับ ถือว่าเพิ่มความปลอดภัยสำหรับลูกค้าได้เยี่ยมเลยนะครับ เป็นถือว่าเป็นรถ Eco Car ที่ <coughs> ออปชั่นถือว่าค่อนข้างเต็มนะครับ ในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับสำหรับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ถือว่านั่งสบายมากนะครับ สำหรับ Yaris รุ่นนี้นะครับ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ดูจากสภาพเบาะนะครับ แทบไม่มีคนนั่งหรือมีการผ่านการใช้งานเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ ในส่วนของ กระจกไฟฟ้าก็คือมีมาให้สี่บานให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับ Yaris คันนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างปลอดภัยมากนะครับ ในเกี่ยวกับระบบแอร์ไอ ถุงลมนิรภัยนะครับ มีให้เลือกมีมีอยู่ประมาณแปดใบเลยนะครับสำหรับ Toyota Yaris คันนี้ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ในส่วนด้านท้ายของ Yaris คันนี้นะครับ จะเป็น Yaris หนึ่งจุดสอง อี นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ ถือว่าค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับ นี่นะครับ กว้างมากนะครับ อุปกรณ์ <coughs> สำหรับ Toyota Yaris คันนี้ถือว่าค่อนข้างครบนะครับ นี่นะครับ สำหรับ Toyota Yaris นะครับ หนึ่งจุดสอง อี คันนี้นะครับ จะไม่มียางอะไหล่ให้เรียบร้อยนะครับ แต่จะมีอุปกรณ์ก็คือว่าเผื่อลูกค้าที่ ยางยางแตกนะครับ จะมีอุปกรณ์ก็คือเติมเติมลมยางเข้าไปนะครับ แล้วก็มีตัวปั๊ม ตัวปั๊มลมนะครับ มาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ถือว่ายังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะพาชมในความเดิมของรถ Toyota Yaris คันนี้นะครับ นี่นะครับ ความเดิมของรถนะครับ ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์เครื่องมือจากศูนย์นะครับ ครบหมดนะครับ นี่นะครับ รถของเรารับประกันให้นะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะครับ เลขไมล์เราก็รับประกันให้นะครับ เดี๋ยวผมพาชมในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตนะครับ หัวน็อตฝาท้าย ตะเข็บกาวเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ รถ รถของเรานะครับ ไม่มี ไม่มีชน ไม่มีถอดอะไหล่ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ ถือว่าค่อนข้างกว้างนะครับ สา-สามารถ <coughs> สามารถ บรรทุกของได้เยอะเลยนะครับ สำหรับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี นะครับ คันนี้จะเป็น แฮชแบ็ก ห้า ประตูนะครับ ในส่วนของด้านท้ายรถนะครับ สำหรับลูกค้าที่ไปเวลาจะซื้อของนะครับ แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหรืออะไรนะครับ ที่เป็นขนาดใหญ่นะครับ Yaris คันนี้ก็สามารถพับเบาะในส่วนของด้านหลังได้นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ กดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ พับเบาะได้เลยนะครับ นี่นะครับ จะเป็น จะเป็นในส่วนนี้นะครับ จะได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สามารถซื้อโต๊ะซื้อ บรรทุกของถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของห้องเครื่อง Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี Hatchback ห้า ประตูปี สองพันสิบเก้า นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ถือว่าค่อนข้างสภาพนี้ค่อนข้างใหม่มากนะครับ นี่นะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะพาดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงนะครับ รถเราเดิมจากโรงงานไม่มีแกะเลยนะครับ ตะเข็บกาวเดิมหมดเลยนะครับ นี่นะครับ คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ อ่า จะเป็นสามสูบนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ ถือว่าค่อนข้างประหยัดน้ำมันมากนะครับ สำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะครับ นี่นะครับ ดูจากนี่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมพาชมอีกนิดนึงนะครับ ดูจาก อ่า ตะ ตะเข็บกาวหัวโช้คนะครับ อันนี้คือเดิมจากโรงงานนะครับ นี่นะครับ หัวน็อตนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ เราไม่มีแกะเลยนะครับ นี่นะครับ คลิปครบ ดูจากสภาพห้องเครื่องนี้ ถือว่าค่อนข้างใหม่มากนะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้นะครับ หัวโช้คในส่วนของด้านขวานะครับ สติกเกอร์มอกถือว่าค่อนข้างครบหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ใครได้รถคันนี้ไปใช้ถือว่าค่อนข้างคุ้มมากนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ในส่วนไฟหน้านะครับ ดีไซน์ถือว่าค่อนข้างสวยมากเลยนะครับสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะครับสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะครับ จะเป็นรถ แฮชแบ็ก ห้า ประตูนะนะครับ ในส่วนของราคานะครับ อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ถือว่าค่อนค่อนค่อนข้างคุ้มมากนะครับ วันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สี่ ปีนะครับ ดอกเบี้ย สองจุดแปดเก้า นะครับ ห้า ปีอยู่ที่ สามจุดสองห้า นะครับ หก ปีอยู่ที่ สามจุดแปดเก้า ในส่วนของดอกเบี้ย หก ปีนะครับค่างวดอยู่ประมาณ แปดพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับ Toyota Yaris คันนี้ ในส่วนของเลขไมล์นะครับ เรารับประกันเลขไมล์ให้นะครับ ว่าไมล์ไมล์รถของเราคันนี้เป็นก็คือไมล์แท้นะครับ ไมล์อยู่ที่ สามหมื่น กิโลนะครับ รถของเรารับประกันให้นะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถสไลด์นะครับ หรือจะเป็นรถน้ำมันหมด หรือลืมกุญแจ หรือแบตเตอรี่หมดนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ โอเค